กระบะหน้าหล่อเกียร์ธรรมดา ภายในหรูหรานั่งสบาย ใส่ชุดแต่งรอบคันมาพร้อมกับยาง all terrain สายซิ่ง สายลุย ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-MAX หนึ่งจุดเก้า Z Ddi Blue Power Cab สี่ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เป็นรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ หกสิบ ปี Isuzu Thailand นะคะ เป็นสีขาวมุกเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจังหน้าของสเปคเดิมรุ่นนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่คันนี้พิเศษขึ้นมาอีกเพราะว่าแปลงหน้าเป็นรุ่น Stealth ด้านหน้าดูหล่อคมเข้มเป็นสีดำตัดกับคิ้วโครเมียมค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกมาให้ตามสเปคนะคะ จะได้เป็นกุญแจรีโมทมีให้สองดอกครบเลยค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดและติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วนะคะ รอบคันเลย มือจับเปิดประตูจะเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นกันรอยโครเมียม มีให้ทั้งสี่บานเลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีไฟเบรกด้านบนนะคะ มือเปิดท้ายก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียม มีกล้องด้านหลังนะคะ กล้องชัดแจ๋วสเปคโรงงานเลยค่ะ
จะติดสติกเกอร์ หกสิบ ปี Isuzu ไว้ด้านหลังนะคะ
กันชนด้านหลัง เปิดท้ายนะคะ liner สวยใหม่แบบนี้เลยค่ะ เหมือนยังไม่เคยผ่านการใช้งานหนัก ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่มาให้นะคะ คันนี้ใส่ยาง all terrain หล่อๆ ล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ค่ะ ฝาครอบเบรก Brembo สีแดงแก้ว ภายในจะเป็นสีดำค่ะ เบาะหนังจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ คอนโซลสีดำตกแต่งด้วยสีเงินแบบนี้มาให้ค่ะ ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู Shop คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัย Multifunction หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วเชื่อมต่อมือถือได้ค่ะ ด้านบนมีช่องเก็บของให้แบบนี้นะคะ แอร์จะเป็นระบบมือหมุนค่ะ ด้านล่างจะมีช่องจุดบุหรี่มาให้ค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด มีช่องวางแก้วน้ำให้ สอง จุดด้านหน้านะคะ ปุ่มกดที่พวงมาลัยเพิ่มลดเสียงนะคะ ควบคุมเครื่องเสียง มีปุ่มกดรับสายวางสายได้ค่ะ กล้องหลังชัดๆแบบนี้เลย ไฟส่องแผนที่มีที่เก็บแว่นตา ม่านบังแดดมาพร้อมกับกระจกฝั่งซ้ายค่ะ ไฟตรงกลางเป็นสีส้มนะคะ เพิ่มความสว่างให้ห้องโดยสาร มีลำโพงด้านบนให้อีก สอง จุดนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะข้างฝั่งคนขับนะคะ เบาะฝั่งผู้โดยสารด้านหลังค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เกียร์ธรรมดา หก สปีด แผ่นเพจและเลขคัสซีค่ะ คันนี้ได้เครื่องเดิมๆ เกียร์เดิมนะคะ โครงสร้างหน้าหลังเดิมเลยค่ะ ใครชอบรถกระบะแต่งเท่ๆแนวนี้ต้องคันนี้เลยนะคะ พลาดแล้วจะเสียใจค่ะ เพราะราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ